แดดทะเลดีจังเลยแม่แดดดีๆแบบนี้ <laughs> ต้องไปขี้สักหน่อยแล้ว ไม่ไหวแล้วปวดขี้หนักมากขอตดสักทีหนึ่งวัด ตัวอะไรวะเนี่ย หมาหน่อย เฮ้ยหมาหน่อยขับเรือ แล้วหมาน้อยดูดกูขึ้น UFO เลย เดี๋ยว
Help me!
นี่มันนิทานอะไรเก่าๆวะเนี่ย แกจะทำอะไรเนี่ย แกจับฉันมาทำไม โอ้ พลังลำแสง เขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยวิญญาณออกล่างเลย ไม่นะ แก ทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ มันสมที่สุด เจ้าหมาเวนแกทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้ By the way คุณผู้ชมในวันนี้เราอยู่กันในเกม Clownfish Adventures การผจญภัยของปลาการ์ตูนตัวน้อย น่ารักจริงๆ
น่ารักพี่มึงอะ
ตามที่คุณเห็นเนื้อเรื่องตะกี้นี่เลยนะครับ King Walter ครับผมหรือว่าหมาน้อยสุดน่ารักเขาได้ขโมยวิญญาณของเราไปเว้ยและเป้าหมายของเราก็คือการจัดการกับ King Walter และลูกสมุนของเขาเพื่อเป็นการช่วยโลกใบนี้เห็นไหมเนี่ยกูกลายเป็นปลาบูทองเลยนี่ไม่ใช่ปลาการ์ตูนแล้วไอเวนมึงมานี่ถีบหน่อยถีบสุดยอดตายเลย เฮ้ย นั่นมันแก เอาวิญญาณของฉันคืนมานะ เหมือนเราจะต้องจัดการกับเจ้าพวกลูกกระโปงพวกนี้ก่อนนะครับแกหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดรอฉันหยุดเต้นฟอนไหนถีบตายไปซะไอเวนเต้นโชว์ทีนึงนี่ไงล่ะล้อเลียนกูเหรอกูถีบแม่งเลย <laughs> หยุดล้อเลียนกู ตายคุณผู้ชมอาจจะงงนะครับว่านี่เป็นเกมแนวอะไรนี่เป็นเกมแนว simulator คุณจะต้องอัปเกรดตัวละครของเราให้เทพนะครับแล้วก็ผ่านด่านเป็นโซนเป็นโซนไปซึ่งแต่ละโซนนะครับมันก็จะมีเนื้อเรื่องของมันเว้ยเอาละ เนื้อเรื่องของเราดังต่อไปนี้ก็คือการเปิด Wooden Capsule ไหนเปิดดูเลยนี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่เรานั้นจะได้มา นานมากกับแอนิเมชันในการเปิดไข่ เรียบร้อย อะไรวะเนี่ย ซอมบี้ระดับ Legendary Really guys Really โอ้พระเจ้า นี่ไง King Walter แก เดี๋ยวมึงเจอกูไอเวนเดี๋ยวก่อนเถอะมึงเดี๋ยวมึงได้เจอลูกเตะมรณากู
What?
เป็นการเตะที่แบบโคตรซอยอ่ะ สิ่งที่สำคัญเลยคุณรู้อยู่แล้วครับคุณผู้ชมว่าเกมแนว simulator คุณจะเทพไม่ได้ถ้าเกิดคุณนั้นไม่เติม เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเราจะทำการเติมซื้อ VIP ไปก่อน เพื่อเพิ่มความเป็น VIP เพิ่มความเป็น lucky เข้าไปนะครับ เราจะได้สัตว์ที่เรียกได้ว่าเทพมากขึ้นกว่าเดิมและนี่อะไรเนี่ย สัตว์เลี้ยงมากมาย โอเค มอเพชร ผมควรซื้อดีไหมราคาแพงมาก โอเค ซื้อเอาไว้ก่อนวู้วันนี้อะไรเนี่ย ได้ตีนทองคำมา มันคืออะไรอ่ะ บวก damage ไป 20 นะครับ โอเค ผมมีสัตว์เลี้ยง และผมก็มีรองเท้าทองคำ skin ทองคำสำหรับคนที่มี VIP เท่านั้น ไม่กอด ไม่อัปเกรดตรงนี้ โอ้ อันนี้ต้องใช้เพชรในการซื้อหรอกแล้วเนี่ย มีการอัปเกรดเลือดด้วย แสดงว่ามันต้องมีบางตัวที่โจมตีเราได้นะครับ ไม่รู้ ตรงนี้มี skin ด้วยนะครับ ต้องใช้เพชรในการซื้อ เดี๋ยวเราไปซื้อสัตว์เลี้ยงดีกว่าคุณผู้ชม เรียบร้อยซื้อมา แล้วกูต้องมานั่งรอแอนิเมชันนี่แหละแอนิเมชันแม่งอย่างนานเลย เปิด Common RPG เพชร สาธุได้โปรดของดี yes โอเค เออ ดีเว้ย คุณผู้ชมครับ ผมเปิด Auto Attack นะครับ ชอบมึงติด bug คุณผู้ชมถ้าเกิดเราเปิด Auto Attack เว้ย มันจะเดินไปตีให้เราเลยคุณผู้ชมเกมนี้เราสามารถ AFK ได้นะครับ เจ๋งมาก ได้เวลาไปที่ใหม่แล้ว แกรอก่อนเจ้าวอลเตอร์ มึงนะมึง โอ้ว้าว oh my god นั่นอะไรน่ะ ตายไปแล้ว แล้วนี่ คือเพื่อนเราเหรอ เป็นที่รับ quest นะครับ เย้เย้เย้นายช่วยค่า 10 jetpack หนูไปฉันหน่อยได้เปล่าได้เงิน 5,000 โอเค ตัวนี้เหรอตัวนี้มันบินได้เนี่ยนะ แล้วกูจะฆ่ามึงยังไงเนี่ย ไม่กูถีบหน่อย ถีบถีบถีบโคตรอึดเลยอะมึงเจอกู แจ็คกี้ชานเตะเลย Charger นี่ก็แบบอย่างอึดเลยคุณผู้ชม เตะไข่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  ตัวสุดท้าย ฮ่าฮ่า what a loser ตายไปซะ เราคุยกับ Younger Fish เรียบร้อยเราได้เงินมา 5,000 นะครับ และนี่คืออะไรเนี่ย เป็นอะไร Ultra Wooden Capsule What you mean มันคือให้เราใช้ Robux ในการซื้อเนี่ยนะ เป็นในรูปแบบ Ultra มันจะเถื่อนกว่าเดิมไหมอะแต่ราคาถูกมากนะครับ แค่ 5 Robux เอง มันก็ได้แบบตัวกากๆไปแล้วกัน มัน Ultra ยังไงเนี่ย 67 damage เพิ่มมามากกว่าเดิมคูณ2วู้นี่คุณผู้ชมดูภารกิจต่อไปดิ ให้เราฆ่า Charger นะครับ 5 ตัวเว้ย เราจะได้ไข่มาฟรีๆ1ฟอง แต่เป็นไข่ที่ค่อนข้างที่จะกระจอกนิดนึงนะครับ เอาจริงๆกูไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ถึงแม้ว่ามึงนั้นจะให้กูมาฟรีๆก็เถอะ แต่ฉันนั้นจะขอรับไว้แล้วกัน ว้าวเฮ้ยทำเป็นเล่นไปใช้ได้นะเว้ย damage เยอะอยู่นะ เฮ้ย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  oh my gosh เพื่อนเราไปโจมตีแล้ว มันตัวอะไรวะเนี่ย เป็นบอสเหรอถีบถีบถีบอู้หนีก่อน ถีบถีบถีบหนีสัตว์เลี้ยงของเราไปจัดการให้เราแล้วถีบถีบถีบเอ้ยนี่
ไปเกิดใหม่ไป
ตัวอะไรวะนั่นน่ะเออเรียบร้อย อัปเกรดไหมทำให้เรานั้นแข็งแกร่งกว่าเดิมไม่ยังไม่ใช่ตอนนี้ภารกิจต่อไปให้กูฆ่า aggressive dummy 100 ตัว Are you kidding me กูไม่แคร์เว้ยกูไปอีกที่หนึ่งแล้วลาก่อนเพื่อนเจ้าตัวน้อย กูรวยแล้วไอเวนเฮ้ย สุดท้ายเราก็ยังเจอมันอยู่ดีไหมเฮ้ย เจ้าหมาเอาวิญญาณกูคืนมา เอาหายไปแล้ว bro อะไรวะเราต้องผ่าน3 obby ไปให้ได้เอาล่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาเงินของผมไปลองซื้อสัตว์เลี้ยงดูก่อน นะครับราคา 25,000 ต้องดูเลยว่าเรานั้นจะได้อะไร โอ้นินจาเพชร legendary เลยเหรอ
Yeah, boy.
Oh my god งั้นลองเอาแบบชนิดที่มันเติมได้ดูนะครับระดับ Ultra 12 Robux ถูกนะทำเป็นเล่นไปปกติไข่มันขายฟองหนึ่งประมาณ 100 ถ้าเป็นเกมปกติทั่วไปนะครับ โอ้กะโหลกว่ะ Common Are you kidding me ไหนดูหน่อยข้างในนี่มีอะไรนินจา Fortnite นินจาอึดด้วยนะ ทำไปเล่นไปอึดด้วยนะ นั่นแหละเพื่อนๆช่วยกันตี ลาก่อนเจ้าพวกนินจา นี่เป็นนินจาแบบดาวกระจาย เรียบร้อยตายเราไปเล่น obby กันก่อนไหม
โอเค
ให้มันผ่านทั้ง3อันนะครับฮึบ ทำไมตัวกูมันโอ้พระเจ้า คือมันกระโดดไหวไหมเนี่ยโอ้โห ทางสูงมากและชัน มันอะไรเนี่ยฮะมันอะไร obby หาอะไรของมึงวะเนี่ยดูดิเฮ้ยเดี๋ยวกูจะปิดคลิปแล้วนะเดี๋ยวกูจะไม่เล่น obby มึงแล้วนะ หลายรอบแล้วสร้าง obby อะไรของมึงเนี่ยไม่กอดเนี่ยมันแปลกๆมันแปลกๆกระโดดข้ามแม่งเลยอะ แปลกๆนะเรา กระโดดแม่งเลย โอเค ผ่านล้านแรก วู้ obby ลาวาโอ้เกือบตกไอเวนเอ้ย มีอะไรทำให้ผมนั้นกระโดดสูงกว่านี้ได้บ้างหรือเปล่าเนี่ย มันเสียวเหลือเกินโอ้พระเจ้า obby ลาวาโอเคอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายหน่อยไหนขอดูสีฟ้า อันนี้น่าจะยากสุดเลยไหมเนี่ย ต้องรอก่อนไหมโอเคมันมีกำแพงด้วยนะครับ แล้ว ติดลักไอ้มันจะไปยากอะไรเนี่ยฮะ ฮึบ โอ้ นี่แหละน่าจะยากโอ้กระโดดข้ามมาตรงนี้เลยไหม ฮึบ โอเค ข้ามสะพาน โอเคผ่านแล้ว easy โอ้พระเจ้า เมกานินจา
แกทำร้ายเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่
ตัวแหละนินจายักษ์ กำลังไล่ตีเพื่อนกูเลยโอเคมันตายเลยหลีกไปเจ้าพวกกระจอกกูสามารถซื้อที่ใหม่ได้แล้ว
คน
โอเคเปลี่ยนที่ใหม่แล้วนะครับ เปิดประตูออกมาเลยเฮ้ยนี่เป็นประตูมิติไปอีกที่นึงเลยเหรอ ใช่ปะเนี่ย เอาว่ะ กำลังไปที่ Jawbreaker นะครับ ว้าว เฮ้ย นี่บอสหรือเปล่าเนี่ย
แกทำร้ายเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่
Jawbreaker กูจะหักคางมึงจอคือคำว่าจอนี่เป็นคำว่าคางเปล่าวะ ถ้าแปลใช่ไหม Jawbreaker เนี่ยเตะตูดโอ้ยโอ้ยโอ้โหเป็น boss fight เฮ้ยโจมตีมันดิเฮ้ยเหล่าพรรคพวกโจมตีมันไอเราก็ลืมไปมันมีบอสด้วยเกมนี้ถีบตูดถีบตูดถีบตูด กูรอฮิวเลือดได้ไหมเนี่ย ถีบตูดโอ้ no หนีก่อนในเวน หลบเลยเอ้ยเกือบโดนไป น้ำหนึ่งออกกำลังกายเท้านิดนึง วอร์มข้อเท้า โอ้จะตายจะตายจะตาย เรียบร้อยโอเค ชนะมาแล้วจริงๆผมไม่สมควรที่จะต้องชนะนะนั่นน่ะ นี่ตรงนี้มี power up คุณผู้ชมสามารถซื้อ power up ได้ด้วยเว้ยเหมือนเป็นพลังเหรอพลัง fireball 2.5 ล้านคุณจะปลดล็อกเตะไวกว่าเดิมหลับตานะคุณผู้ชมคุณมองอะไรไม่เห็นทั้งนั้นเว้ยผมไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียว Super Clicker ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย Spawn mini robot power up โอเค รอ1นาทีในการ recharge โอเคเอาล่ะเดี๋ยวมึงเจอท่า สุดพิเศษกู Super Clicker ผมจะถีบใส่เจ้าหมอนี่เรียบร้อยกดใช้เลยโอ้แม่งถีบรัวๆเหรอเพราะว่า Super Clicker ถีบรัวๆนี่คือถีบรัวๆแล้วเหรอวะทำไมกูรู้สึกว่ามันงันๆมาก <laughs> งันๆมากเลยว่ะ บัดซบที่สุดแป๊บนึงคุณผู้ชมผมขออนุญาตนะครับกลับบ้านมานิดนึงผมจะใช้เพชรของผมมาอัพเลือดตรงนี้เว้ยอัพ walk speed ด้วยวิ่งเร็วกว่าเดิมนะครับอันนี้อะไรเนี่ยบวก 1% ในการฆ่าโอเคอัพไปด้วยอัพหมดแม่งนี่เลยแล้วกันนะผมไม่แคร์ละผมคิดว่าผมจะต้องทำ quest ก่อนคุณผู้ชมผมจะต้องเอาเงิน150,000ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปเปิดไข่สักประมาณฟอง2ฟองเว้ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาต่อสู้กับบอสกันโอเคป่ะเอางี้ดีกว่าเปิดไข่แค่ฟองเดียวพอฟองเดียวนะครับได้ตัวตลกอ้าย แล้วผมจะเอาเงินที่เหลือนะครับไปซื้อ Fireball guys พระเจ้า พลัง Fireball คราวนี้แหละกูมี2 skill แล้วอันนี้ cooldown 15 วิดูพลังใหม่กู Fireball ฮะเมื่อกี้พลังไฟ ตะกี้พลังไฟพลังใบอะไรนั่นน่ะมันเป็นเรื่องโกหกใช่ไหม ตะกี้กูตาฝาดหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงขอเอาใหม่อีกรอบนึงคุณผู้ชม ไม่จริงพลัง fireball ของฉัน fireball เป็นยังไงล่ะ ใช่จริงด้วยนะครับ กูไม่ได้ตาฝาดมันกากจริงด้วย ถึงเวลาแล้ว ที่จะเปิด เข้าสู่อีกประตูหนึ่งจะเจอบอสไหมเอ่ย นี่คือบอสไหมเอ่ย ไม่น่าใช่ ไม่ใช่นะครับ อยู่ในเมืองอีกแล้วอ่ะ โอ้โห กว่ากูจะไปถึงบอสคิงวอลเตอร์ ไม่นะกูเพิ่งถึงตรงนี้อยู่เลย สงสัยต้องรอ part 2แล้วมั้งอย่างเงี้ย ใช่ไหมสงสัยต้องรอ part 2แล้วเอาล่ะคุณผู้ชมครับ ผมคิดว่าคงจะต้องเป็น part 2จริงๆนั่นแหละ ถ้าเกิดคุณอยากให้ผมเล่น part 2ลองกดไลค์แล้วลองคอมเมนต์มากันดู โดยรวมถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยทีเดียวเกมแนว simulator บวกกับเนื้อเรื่องเข้าไป คุณจะรับรู้เนื้อเรื่องตามความขยันของคุณนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากเล่นจนจบก็ลองแนะนำเกมนี้ดู Clownfish Adventures